โครงการร่วมบุญทำดีกับอาจารย์กฤษณะ มหามงคลหนุนนำชีวิต น้อมจิตศรัทธาสู่การปฏิบัติ คิดดีพูดดีทำดี สุขใจเปี่ยมล้นเมื่อระลึกถึงบุญ สร้างบุญสร้างบารมี เพื่อบันทึกไว้ในความทรงจำ
อยากเข้าใจธรรมให้ดูที่จิตตนเอง มีสติมุ่งมั่นปฏิบัติตัวให้เหมือนน้ำ สถาบันพลังพุทธานุภาพ สำนักพุทธาจารย์ บรมครูหลวงปู่เทพโลกอุดร
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์ความประทับใจเรื่องราวต่างๆของลูกศิษย์กันนะคะ ว่ามีความรู้สึกอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยค่ะ
พี่ณนภัสลิมทองพี่มนค่ะ เออพี่ดูจาก YouTube ค่ะ แล้วก็อาจารย์พูดถึงหลวงปู่ใหญ่พระเทพโลกอุดร ซึ่งพี่ก็มีความศรัทธาหลวงปู่ แล้วแต่โดยที่พี่ไม่รู้ว่าหลวงปู่มีจริงหรือไม่มีจริง แต่พี่ก็แขวนหลวงปู่อยู่ที่คอมาเป็นสิบกว่าปี
อืม
แล้วก็เคยฝันเห็นหลวงปู่
ค่ะ
ซึ่งตัวสูงมากแล้วพี่อยู่แค่ท้องท่าน
อืม
พอเจออาจารย์กฤษณะไลฟ์สดใน YouTube แล้วพี่ก็เข้า YouTube ครั้งแรกด้วยค่ะ
ค่ะ
ก็เจอแล้วอาจารย์บอกว่าจะจัดทริปมาที่ถ้ำวัวแดง พี่ก็เลยมากับอาจารย์ แล้วก็รู้จักตั้งแต่วันที่เก้ามีนาปีที่แล้ว คืออาจารย์จะเป็นกันเองกับลูกศิษย์แล้วก็น่ารักมาก ไม่ไม่ถือตัว แล้วก็เป็นคนที่สนุกสนาน เวลามีงานมีอะไร อาจารย์ก็จะให้คำปรึกษากับลูกศิษย์ แล้วก็คือประทับใจทุกอย่างในตัวอาจารย์ แล้วก็ปรึกษาก็ได้เล่นก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มากเลยค่ะ ทุกอย่างคือหลวงปู่มาที่หนึ่งเลยค่ะ ก็คือแบบมีความประทับใจหลวงปู่ทุกสิ่งทุกอย่างเจอปาฏิหาริย์หลายอย่างในในองค์หลวงปู่อะค่ะ
อืม ค่ะ
ไปพร้อมกับอาจารย์ครั้งแรกที่ทริปแรกแล้วก็ไปตลอดค่ะ แล้วก็ล่าสุดนี้ไปตั้งแต่วันที่สี่เพิ่งจะลงมาเมื่อวันที่สิบสาม
อืม
แล้วก็ขึ้นมาวันนี้อีกค่ะ งานบวชก็มีความสุขแล้วก็หลายๆอย่างในมนต์ถ้ำทำให้เราศรัทธาหลวงปู่และคนที่นั่นก็น่ารักค่ะ
ค่ะ ค่ะ
กิจกรรมค่ะ
กิจกรรมเลยทุกกิจกรรมเลยใช่ไหมคะ
ทุกกิจกรรม ก็รู้สึกจะเป็น มันก็จะแทบจะทุกกิจกรรมเลยนะที่พี่ร่วมมา
ก็แทบจะทุกกิจกรรม
แต่ก็กิจกรรมที่สนุกที่พระ ที่พระอาจารย์พินทุกับอาจารย์จัดขึ้นก็คือ ครูสอนธรรมรุ่นหนึ่งอะค่ะก็
ครูธรรมะใช่ไหมคะอ๋อค่ะ
ครูธรรมะค่ะ ก็ได้อยู่ร่วมกันหลายๆคนก็สนุกสนานแล้วก็ คือมันเป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกันค่ะ ก็คือถ้าใครไม่รู้จักถ้ำวัวแดง ก็อยากจะเรียนเชิญ ให้ขึ้นมาสัมผัสกับองค์หลวงปู่สักครั้งหนึ่ง แล้วก็พระที่ถ้ำที่ท่านปฏิบัติกิจที่เคร่ง แล้วก็สำรวม แล้วก็ เป็นกันเองและให้คำแนะนำกับญาติโยมที่มา แล้วก็น่ารักทั้งแม่ครัวทั้งทุกคนที่อยู่บนถ้ำอะค่ะ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความประทับใจของลูกศิษย์นะคะ ที่ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมต่างๆของสถาบันพลังพุทธานุภาพ แล้วอย่าลืมมาติดตามชมคลิปต่อไปกันด้วยค่ะ
พิธีจุดเทียนพิชัยมงคล มหาโภคทรัพย์ สวดมนต์คาถาเสริมบารมี เสริมสง่าราศี ปัดเคราะห์ต่อชะตา ในมหาฤกษ์มงคลประจำเดือน ส่งกำลังหนุนดวงชะตาเปลี่ยนชีวิต ให้สำเร็จสมปรารถนาทุกประการ รับจำนวนจำกัด สนใจติดต่อ ไลน์ แอท Open Down หรือติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์